สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงหัวข้อว่าทำไมใครๆก็สามารถที่จะเขียนโค้ดได้นะครับผมเพราะว่าผมอยากจะมาเปลี่ยนอ่า mindset นะครับให้กับหลายๆคนเลยนะฮะที่อ่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดเนี่ยนะครับแล้วยังมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นความสงสัยในตัวเองนะครับเขาเรียกว่า self doubt นะครับเป็นการแบบเคลือบแคลงใจในตัวเองสงสัยตัวเองว่าเออเราจะทำได้ไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมว่ามันสำคัญมากเลยวิดีโอเนี่ยผมอยากให้ทุกคนฟังนะใครที่แบบกำลังเริ่มต้นเรียนรู้นะครับหรือใครก็ตามที่กำลังสนใจแล้วผ่านมาเห็นวิดีโอนี้อยู่นะครับเพราะผมอยากจะพูดเรื่องนี้จริงๆนะครับ แล้วผมก็เห็นหลายๆคนเนี่ยสนใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมหรือแบบเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กำลังเริ่มอยู่ผมอยากจะให้กำลังใจทุกคนหน่อยนะครับแล้วก็เผื่อว่าวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเออได้เห็นว่าเราทุกคนสามารถทำได้นะครับผมอ่ะก็มาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับทำไมใครๆก็เขียนโค้ดได้นะครับจริงๆเนี่ยผมว่าคำเนี้ยมันจริงนะผมเชื่อว่าคือใครก็ตามที่ได้รับการศึกษาหรือว่าเรียนรู้นะครับเขาก็สามารถทำได้คือไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการเขียนโค้ดแต่ในทุกเรื่องเลยอันนี้คือแบบครอบคลุมในทุกเรื่องของชีวิตนะครับแต่เรามาพูดถึงเรื่องของการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดนะก็คือทุกคนน่ะสามารถเขียนโค้ดได้ผมไม่อยากให้ทุกคนไปยึดติดกับภาพว่าเราจะต้องเป็นเด็กเนิร์ดหรือว่าเป็นคนที่ชอบคอมพิวเตอร์จริงๆมันก็ต้องชอบแหละเออถูกปะมันก็ต้องเป็นคนที่ชอบคอมพิวเตอร์นั่นแหละแต่ไม่ใช่แค่ชอบเล่นเกมนะครับเราจะต้องสนใจว่าเออซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมอะไรพวกเนี้ยมันถูกทำขึ้นมาได้ยังไงอะไรพวกนี้นะฮะเราจะต้องสนใจตรงนั้นก่อนคือมีความสงสัยก่อนเหมือนกับผมตอนแรกผมอะสงสัยว่าเว็บไซต์มันทำขึ้นมาได้ยังไงคือมันเป็นความสงสัยเล็กๆที่มันเกิดขึ้นนะสมัยตอนเป็นเด็กประมาณแบบสิบสี่ สิบห้าอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นผมติดเกมเออนะครับติดเกมแล้วก็ไปเจอเว็บไซต์พวกเกมออนไลน์เราก็เลยสงสัยว่ามันทำได้ยังไงมันทำขึ้นมาได้ยังไงอยากเรียนรู้นะครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ทุกคนเป็นอยู่นี่แหละนะครับไม่รู้ว่าจะไปยังไงไม่มีใครสอนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับลองผิดลองถูกอะไรแบบนี้นะครับผมเข้าใจดีนะครับซึ่งผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอเนี้ยขึ้นมานะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่แบบอยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังอยากมาให้กำลังใจคนที่กำลังเริ่มต้นแล้วกำลังสนใจตรงนี้อยู่นะครับโดยส่วนใหญ่อะผมก็อยากจะพูดถึงแบบน้องๆอะไรเงี้ยนะครับหรือใครก็ตามจริงๆก็ไม่ใช่แค่เฉพาะน้องๆแต่ว่าพูดถึงโดยรวมเลยคนที่สนใจเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับผมอยากจะบอกว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยไม่ว่าทุกคนจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าทุกคนจะจบอะไรมาไม่ว่าทุกคนจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับมันไม่สำคัญเลยนะครับว่าเรามี background ยังไงเพราะว่ามันอยู่ที่ความสนใจล้วนๆเลยนะครับการเขียนโปรแกรมเนี่ยผมมองว่ามันคือทักษะนะครับทักษะก็หมายถึงว่า เราเนี่ยสามารถฝึกฝนกันได้เหมือนกับการเล่นดนตรีเออคือมันเป็นทักษะนะครับทักษะมันฝึกฝนกันได้นะครับคืออยากให้มองเป็นทักษะไม่ใช่เป็นเรื่องของความฉลาดหรืออะไรนะฮะก็อยู่ที่การฝึกฝนของเรานะครับยิ่งทุกคนฝึกมากๆเนี่ยทุกคนก็จะเก่งขึ้นเออมันเป็นอะไรที่ make sense อยู่แล้วตรงไปตรงมานะครับดังนั้นเวลาผมเห็นใครมาถามเกี่ยวกับเรื่องของเอออยากเป็นโปรแกรมเมอร์อยากเขียนโปรแกรมเริ่มยังไงดีหรือว่าผมจะทำได้ไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับผมอยากให้ถามตัวเองคำเดียวเลยก็คือเราอยากทำหรือเปล่าหรือว่าเรามีความสนใจจริงๆหรือเปล่านะครับคืออยากให้ถามตัวเองแค่นี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันตอบว่าใช่เออนั่นแหละคือเราทำได้แน่นอนนะครับผมก็เคยมีความสงสัยในตัวผมเองเหมือนกันว่าเออเราจะเก่งขึ้นได้ไหมหรืออะไรคือจริงๆอ่ะผมก็ว่ามันเป็นความคิดที่แปลกๆอยู่นะครับเพราะถ้าเกิดเราทำอะไรจริงจังแล้วเราเออมุ่งมั่นกับมันอ่ะเราไม่ต้องสงสัยเลยว่าเอ้ยเราจะไม่เก่งมันเก่งแน่นอนคือมันจะเก่งช้าเก่งเร็วเนี่ยผมไม่อยากให้ไปคิดมากหรือว่าไปกังวลเรื่องนั้นนะครับคืออยากให้ไปมองที่กระบวนการการฝึกฝนมากกว่านะครับคือวันเนี้ยเราจะฝึกวันละนิดวันละหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยนะการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับแล้วมันเป็นการฝึกฝนที่แบบเขาเรียกว่าตลอดชีวิตอะจริงๆอะผมว่าการเรียนรู้ในชีวิตของมนุษย์เนี่ยคือมันก็คือตลอดชีวิตครับผมเลยมองว่าคนที่จะมาอยู่ในการเขียนโปรแกรมคือทุกคนไม่จำเป็นต้องไปทำงานในบริษัทก็ได้นะทุกคนอาจจะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเอาไว้ใช้ในงานแบบส่วนตัวเอาไปทำซอฟต์แวร์ทำโปรแกรมอะไรของตัวเองขึ้นมาอะไรก็ได้อะเอออันเนี้ยมันมันทำได้หมดเลยมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเรียนเขียนโปรแกรมแล้วก็ไปทำงานไปสมัครงานหรืออะไรเงี้ยคือแล้วแต่ทุกคนนะครับคือเราจะเรียนไปเพื่อสมัครงานก็ดีเราจะเรียนเพื่อแบบเป็นทักษะไว้ติดตัวเผื่อว่าอนาคตเราจะใช้หรือว่าเราเรียนเพื่อที่เราจะเอาไปใช้กับอะไรก็ตามอ่ะเออคือโลกของการเขียนโปรแกรมมันกว้างมากๆทุกคนนะฮะแล้วมันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะมากๆนะครับดังนั้นน่ะสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนตระหนักนะครับอันนี้พูดถึงคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะแล้วมาฟังวิดีโอเนี่ยสิ่งที่อยากให้ทุกคนตระหนักคืออยากให้ทุกคนเนี่ยจงเป็นคนที่เปิดใจเรียนรู้นะครับคือพร้อมที่จะรับความรู้เสมอผมไม่อยากให้คิดว่าอะไรมันยากเกินไปอะไรแบบเนี้ยผมอยากให้ดำเนินชีวิตด้วยการแบบพัฒนาตัวเองคือเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามอย่าคิดว่ามันต้องยากมันต้องง่ายอะไรเงี้ยคือลองทำดูก่อนนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะในช่วงเริ่มต้นอ่ะมันยากเสมอผมอยากให้จำคำนี้ไว้เลยนะนะครับเพราะมันยากแน่นอนนะครับแต่มันจะเริ่มง่ายขึ้นถ้าเราทำมันทุกวันอ่ะเออนะครับเนี่ยแหละไอ้ตรงเนี้ยในการที่เราจะทำมันทุกวันเนี่ยมันเป็นส่วนที่ยากที่สุดแต่การันตีได้เลยว่าถ้าเราทำมันทุกวันมันจะต้องง่ายขึ้นแน่นอนนะครับกับทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับแต่ก็อยากจะพูดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันนะครับว่ายิ่งเราฝึกอ่ะเรายิ่งเก่งเออหลายคนอาจจะได้ยินเบื่อแล้วแหละคำเนี่ยนะครับแต่ผมก็อยากมาย้ำเตือนอยากให้ตระหนักกันนะครับบางครั้งอ่ะเราจะชอบรีบกันเราอยากจะแบบเก่งเร็วหรืออะไรแต่เราลืมว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้เวลาใช้กระบวนการนะครับในการฝึกฝนอะไรเงี้ยอีกอย่างนึงที่ผมมักจะเห็นเยอะมากๆเลยก็คือชอบเปรียบเทียบนะฮะไม่อยากให้ทุกคนเปรียบเทียบกับใครนะครับแน่นอนมันมีคนเก่งกว่าเราเยอะแยะมากมายแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปกังวลหรือไปคิดมากอะไรกับมันนะครับเราเอาเวลามาโฟกัสกับตัวเองนะครับเอาเวลามาฝึกตัวเองแค่นั้นพอนะครับเรื่องอื่นคือมันไม่จำเป็นต้องไปคิดมากอะเราไม่รู้ว่าเราไม่เก่งอะไร สิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่ไปฝึกแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าใครๆก็เขียนโค้ดได้นะครับ ขอแค่มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่จะแบบเออพยายามเรียนรู้พยายามฝึกฝนอะไรเงี้ยนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เทคโนโลยีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถามว่าเราจำเป็นต้องรู้หมดไหมก็ไม่จำเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่มีใครรู้หมดนะฮะ ตัวผมเองผมทำวิดีโอเนี่ยทำเป็น content creator ทำช่องสอนให้ความรู้ ผมเองก็ไม่ได้รู้หมดนะครับ บางคนถามอะไรผมก็ไม่รู้เยอะแยะนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเราสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ หรือจริงๆอ่ะในการทำงานอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้หมดนะฮะ เราสามารถที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ดังนั้นอยากให้ทุกคนมีความคิดแบบว่า เออ ลองทำดูอะนะครับ ลองทำดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แค่ใช้กระบวนการเนี่ยครับ ฝึกฝน ลองทำดู แล้วก็ไม่ต้องคิดว่ามันจะต้องแบบยากหรือง่ายอ่ะ เออ แค่แค่ลองทำดูอะไรเงี้ย เออ นะครับ ดังนั้นนะครับ อยากจะฝากทุกๆคนเลยนะครับ ที่สนใจในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอยู่นะครับ ว่าจงฝึกฝนทักษะนี้นะครับ ไม่ว่าทุกคนจะฝึกไว้เอาไปใช้ในงานทำงานหรืออะไรก็ตามนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าใครสนใจในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอ่ะ ผมอยากจะให้ฝึกฝนนะครับ อยากให้ทำมันเหมือนเป็นแบบกิจวัตรประจำวันของเราอ่ะ เออ นะครับ วันนี้เราอาจจะเรียนรู้ได้ทีละนิดทีละหน่อย แต่อย่าลืมนะว่าเราก็ได้เรียนรู้นะครับ สรุปเลยก็คือถ้าทุกคนมีความสนใจนะครับ ก็จงลงมือทำ จงลงมือฝึก อย่าปล่อยเวลาหรือว่าไปคิดมากเรื่องของ อายุ เรื่องของ background เรื่องของการศึกษาปริญญาหรืออะไร คืออันเนี้ยผมจะบอกว่ามันไม่จำเป็นนะที่เราจะต้องมีในการแบบเรียนรู้ เพราะว่าเราสามารถเรียนรู้เองได้นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าการเรียนในมหาลัยมีใบปริญญามันไม่ดีนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด มันดีแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังแบบเออกำลังจะเรียนต่อในด้านเนี้ยก็ลุยไปเลยนะครับ มันดีอยู่แล้วนะครับ ในการที่เราแบบเออได้เข้าไปเรียนตรงสายอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมผมไม่ได้เรียนในมหาลัยนะ ผมมาเรียนรู้เอาเอง ซึ่งการเรียนรู้เอาเองเนี่ยมันก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกสิ่งที่เราอยากเรียนรู้ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าทุกคนจะเรียนรู้ในห้องเรียน หรือเรียนรู้นอกห้องเรียนเป็น self taught เหมือนผม มันก็ดีทั้งนั้นนะครับ มันก็อยู่อย่างเดียวว่าเราเนี่ยชอบที่จะทำมันหรือเปล่านะครับ คนที่ชอบทำมันเนี่ยก็คือเขาจะมีความสุขอะไปกับการเรียนรู้อะไรเงี้ย ขอแค่ได้เรียนรู้เออ มันก็เหมือนเป็นการแบบเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะเขียนโปรแกรมหรือทำอะไรก็ตามนะ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆเรื่องเนี้ยก็คือการที่เราเป็นคนเขาเรียกว่า lifelong learner นะครับ ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนนะ เพราะว่าผมมองว่าความรับผิดชอบของมนุษย์เนี่ยนะครับ มันก็คือการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะฮะให้ตระหนักเรื่องนี้ไว้นะครับ พัฒนาตัวเองนะครับ เป็นผู้ให้นะครับ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะตามมาแน่นอนนะครับ ยิ่งในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ย มันยังมีอะไรให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้อีกเยอะเลย แล้วก็ยิ่งเราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะไปทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็อยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนนะครับสำหรับใครที่กำลังเขียนโปรแกรมอยู่นะครับ ก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับผม โอเคครับ ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ